สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนดึกค่ะคุณผู้ชมถ้าบ่ดึกก็บ่แม่นจินตนาค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางรัฐไอ้ลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม เกือบสิไปรัฐบาลเนาะ ลงลาวพัฒนาค่ะ ขอเป็นลาวพัฒนาวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันจันทร์นะคะ เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม อ่า แนวทางมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดวันจันทร์นี่ค่ะคุณผู้ชมวันปราบเซียนไผสิปราบอยู่ขนาดลาวพัฒนาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วค่ะลาวพัฒนา อันเฮาแลนนำบ่ทันค่ะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ เพราะว่าแนวทางสูตรคำนวณค่ะคุณผู้ชมกะเฮ็ดได้เคยเฮ็ดได้เคยเฮ็ดไปตรงกันกับลาวพัฒนาที่ออกเนาะค่ะเนาะกะเฮ็ดคือเก่าค่ะคุณผู้ชมมามาฝากคุณผู้ชมเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชมคะอ่าตอนนี้นะคะ ทุกคนนะคะใส่ใจทุกเซียนค่ะคุณผู้ชมเพิ่นใส่ใจแนวทางเนาะค่ะเพื่ออยากให้คุณผู้ชมที่ติดตามจะได้บ่ต้องผิดหวังเนาะค่ะที่มาลุ้นกับแนวทางที่เพิ่นให้มาเนาะพิจารณาเด้อค่ะคุณผู้ชมจินตนาเป็นห่วงค่ะอ่าก็เบาๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอืมมันเฮ็ดยากเนาะค่ะเนาะมีแต่คนจมค่ะแต่ละเซียนจมกันเลยค่ะว่าแนวทางที่เฮ็ดออกมาน่ะค่ะย้านคุณผู้ชมผิดหวังเนาะค่ะก็อ่าถ้ามันหลุดก็ขอโทษขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านค่ะแต่ถ้าแนวทางเข้าก็ก็ดีใจนำคุณผู้ชมค่ะที่ติดตามเนาะทางช่องจินตนา Channel ค่ะเอาจะส่งจะเป็นหวัดค่ะคุณผู้ชมเว้าเสียงแห้งๆส่งส่งเสียงได้ตะเบงจักหน่อยนึงนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้ขับรถทั้งวันตั้งแต่เช้านะคะแล้วก็มีเรื่องอ่าหน่อยใจแน่จักหน่อยค่ะคุณผู้ชมก็มีบ้างนะคะที่อืมความน้อยใจเนาะค่ะมันก็เฮ็ดให้เราอ่ามีน้ำตาซึมๆบ้างนะคะก็เลยอืมเป็นหวัดซ้ำค่ะคุณผู้ชมนะคะหลายอย่างต้องเคลียร์เนาะค่ะคุณผู้ชมมีแต่ผู้เอิ้นมีแต่ผู้ว่านอุ้ยค่ะจินตนาก็เลยบ่ได้ <laughs> ค่ะ <coughs> ก็ดูแลสุขภาพเนาะค่ะคุณผู้ชมบ่อยากให้ทุกคนต้องมาเจ็บมาป่วยเนาะ <coughs> เอาค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาทั้งหมดนะคะมีหกเซียนด้วยกันค่ะคุณผู้ชมมีของลุงส่งนะคะมีแต่เซียนดังๆเด้อค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะพอจินตนาบ่รู้สิจับของผู้ใดจับของผู้ใดนะคะถ้าจะเอาลงคลิปเดียวกันเลยจังซี่นะกะหลายเนาะค่ะอย่างคุณผู้ชมเบิ่งบ่คักเนาะค่ะก็เลยเอามาคั่นจักหน่อยจินตนาเว้าจักหน่อยค่ะอย่าเบื่อเด้อค่ะคุณผู้ชมอย่าเบื่อขี้หน้ากัน ก็มีของลุงส่งมีเซียนอ้าย มีเซียนหนองหาน แล้วก็ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ ของ อ่าปู่ศูนย์เจ็ดยายนางตำลาวนะคะยายนางตำลาวเขามือนั้น บ้านเมืองเพิ่นบ่เขายายนางเขาหนึ่งแปดค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นมางวดเมื่อกี้วันศุกร์ที่ผ่านมาหลุดจ่อยเนาะค่ะเนาะเอาค่ะคุณผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็เอามาฝากคุณผู้ชมคือเก่าค่ะคันหลุดก็ขอโทษขออภัยอย่างที่ว่าเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณคุณผู้ชมหลายๆค่ะ ที่เสียสละเวลาเขามาติดตามเขามาเบิ่งค่ะทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ดูลาวพัฒนาแล้วก็ดูรัฐบาลไทยทางช่องเนาะค่ะเนาะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ จากใจด้วยนะคะ คุณผู้ชมขอให้มีโชคกันทุกคนเด้อค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางนะคะลาวพัฒนาของวันที่ สิบ ค่ะ เป็นลาวพัฒนาวันจันทร์นะคะ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ไปเบิ่งกันค่ะ คุณผู้ชมหกเซียนน้ำกันค่ะ ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด วันจันทร์ค่ะ คุณผู้ชม ลุงส่งให้วิ่ง หก และ สาม ค่ะ หก และ สาม บนล่างค่ะ แล้วก็ ศูนย์หก ศูนย์สาม สี่หก สามห้า เก้าหก เจ็ดสาม อ่า มีด้วยกัน หก คู่ค่ะ คุณผู้ชม หก คู่ไปกับบนและล่างน้ำค่ะ คุณผู้ชมเนาะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ผ่านไปได้ทั้งบนและล่างค่ะเอาค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้นะคะ สามตัวที่ลุงส่งให้มาค่ะ สามศูนย์หก สองเก้าหก สองศูนย์สาม เอาแตกใส่ปีใหม่ สามตัวตรงๆมึงดูละค่ะ คุณมือนี้เนาะจะแม่นจินตนา อัน รู้สึกหงุดหงิดน้ำลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชมเนาะค่ะ มันลุ่นๆค่ะเรา มันมันมีบ่อยไหมคะจินตนาก็เลยลุ่นเนาะค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมลุงส่งให้มางวดที่ผ่านมาค่ะศูนย์กับห้ากับมีค่ะ คุณผู้ชมแต่ว่าเป็นหยังคือต้องมีศูนย์ศูนย์มานั่นไหมคะโอ้ยเป็นแต่ศูนย์ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้วันที่เจ็ดเอาตามต่อเด้อค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้ค่ะ ของลุงส่งนะคะ แคปหน้าจอเราไปเนาะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ แนวทางของลุงส่งนะคะ ออของเซียนอ้ายค่ะ คุณผู้ชมวันนี้เซียนอ้ายให้วิ่ง แปดและเจ็ดบนล่างค่ะ แปดและเจ็ดบนล่าง แล้วก็เลขติดแปดกับเจ็ดก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ แล้วก็จับคู่มีหนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด สอง เจ็ด สาม แปด สาม เจ็ด สี่ แปด แล้วก็สี่ เจ็ดค่ะ คุณผู้ชมทั้งหมดมีด้วยกันแปดคู่ อย่าลืมไปกลับค่ะ คุณผู้ชมบนล่างค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้ วันที่เจ็ดที่ผ่านมาค่ะรูด หาหาเฉียดอยู่แต้มเดียวค่ะคุณผู้ชมหาซีเนาะปกติแนวทางของเพิ่นก็เดินดีอยู่ค่ะแต่ว่างวดนี้บ่รู้คือกันค่ะคุณผู้ชมใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเบาๆค่ะคุณผู้ชมให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นอย่าจริงจังนะคะ ค่อยๆไปค่ะคุณผู้ชมจันทร์ยังมีพุธยังมีศุกร์ยังมีอีกเนาะค่ะเนาะเอาขอบคุณหลายๆค่ะเซียนอ้ายค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะเอาเซียนหนองหานค่ะคุณผู้ชม เซียนหนองหาน งวดที่ผ่านมากันลุดค่ะคุณผู้ชมลุดสนิทอันนี้นะคะ วันที่เจ็ดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมบ่อยากให้เบิ่งเลย นะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามนะคะเซียนหนองหานค่ะวันนี้วันจันทร์ บ่บ่บอกว่าแก้มือหรอกค่ะคุณผู้ชมก็คือทำเต็มที่เอามาฝากคุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะ วิ่งเจ็ดและหกบนล่างค่ะวินตัววินเจ็ดกับหกก็มีห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ค่ะจับคู่ค่ะหก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก ห้า เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด สองค่ะ แล้วก็สามตัวค่ะคุณผู้ชมเจ็ด ห้า สอง หก ห้า สองแล้วก็หก ห้า ศูนย์ค่ะส่วนสองตัวค่ะคุณผู้ชมที่จินตนาขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวหน้าที่จะเป็นไปได้นะคะเพิ่นก็เป็นตัวเด่นของเพิ่นที่เพิ่นคำนวณมาได้เป็นตัวเด่นค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวเน้นนะคะคุณผู้ชม ตัวรองก็มาได้เหมือนกันค่ะตัวรองมีหก ห้า เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด สองไปกลับน้ำค่ะ อ่าขอบคุณหลายๆค่ะเซียนหนองหานนะคะที่ให้แนวทางมาแบ่งปันคุณผู้ชมทางช่องจินตนา Channel นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะอาจารย์ยอด วันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันที่สิบ กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดของอาจารย์ยอดงวดที่ผ่านมาจินตนาลงให้บ่ทันค่ะคุณผู้ชมไม่มีประวัติเดิมให้ดูนะคะเพราะว่าเพิ่นออกมาสายจินตนาลงบ่ทันเพราะหยังโทรศัพท์มันโหลดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมโอ้ยอยากนั่งไห้ค่ะเว้าก็เว้าค่ะคุณผู้ชมค่ะแม่นแบบ คนมีอารมณ์แน่ก็คือแบบว่าอืมจังซี่ไหมคะ โยนไปใส่กระไปสิไหมคะ อันจนว่าหาโมงครึ่งค่ะคุณผู้ชมห้าโมงเย็นคือสิบเจ็ดนาฬิกานะคะคุณผู้ชม โหลดยังบ่ทันได้แล้วอยู่ค่ะ ได้ลบต่างๆแอปยังสารพัดทิ้งเนาะค่ะเนาะเอางวดนี้มาตามต่อค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์ยอดมาค่ะจินตนาฟ้าวลงให้เลยเนาะค่ะเนาะหวังว่าคือสิโหลดได้อยู่วันที่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดค่ะอาจารย์ยอดให้วิ่งห้าและสามบนล่างค่ะจับคู่เน้นค่ะคุณผู้ชมมีเก้าสามและเก้าสี่เป็นตัวเน้นศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า สามเป็นตัวกันค่ะคุณผู้ชมไปกลับน้ำเด้อค่ะคุณผู้ชมคะบนล่างด้วยค่ะแล้วก็ สามตัวค่ะคุณผู้ชมมีสามหางสี่ตัวสองหางค่ะส่วนสามตัวมีห้าเก้าสาม ห้าเก้าสี่แล้วก็เก้าศูนย์เจ็ด สี่ตัวมีสามห้าเก้าสาม เจ็ดห้าเก้าสี่ค่ะจินตนาเบาเร็วบ่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าได้ตะเบงเสียงใส่รู้สึกว่าเหมือนกินอะไรมาผิดหรือเปล่าเนี่ยล่ะค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็รู้อยู่แล้วค่ะว่า สงสัยเป็นเพราะครีมยืดเนี่ยนะคะเหตุให้จินตนาต้องข้อแห้งนะคะแล้วก็เป็นอาการแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เอาค่ะอาจารย์ยอดบุรีรัมย์จินตนาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ยายนางตำลาวนะคะยายนางตำลาวงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงล่ะ กระรุดคือกันสนะล่ะค่ะคุณผู้ชม อ่าสี่ห้ากันนะสิเป็นห้าห้าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะสี่ห้าอยู่เนี่ยเฉียดแต้มหนึ่งเอาวันนี้ตามไม่ค่ะคุณผู้ชม อ่าให้แปดและสามบนล่างค่ะคุณผู้ชม จับคู่ค่ะแปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า สามห้า ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์ห้าค่ะเป็นแนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สิบกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปดค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอให้ทุกคนมันๆลำๆเรื่อยๆทุกคนเด้อค่ะที่เขามาเบิ่งแนวทางนะคะขอบพระคุณค่ะยายนางตำลาวแล้วก็ ปูศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชมแนวทางลาวพัฒนาวันที่สิบกุมภาพันธ์วันจันทร์ค่ะปูศูนย์เจ็ดให้วิ่งแปดและเก้าค่ะแปดและเก้าบนล่างแล้วก็สี่แปด สามแปด สองแปด สี่เก้า สามเก้า สองเก้า สี่ศูนย์ สามศูนย์แล้วก็สองศูนย์ค่ะคุณผู้ชมไปกับบนล่างด้วยนะคะของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะจินตนากราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จากสูตรคำนวณถ้าแนวทางหลุดก็ขอโทษขออภัยนะคะคุณผู้ชมสำหรับทุกๆเซียนนะคะจินตนาขอโทษขออภัยแทนเพิ่นทุกคนนะคะที่เพิ่นให้แนวทางมาถ้ามันหลุดเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าแนวทางเข้าถ้าแนวทางปังนะคะก็ ขอบพระคุณคุณผู้ชมนำเลยนะคะที่โชคดีแล้วก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะเอา วันนี้จินตนาขอพรให้ทุกคนจงมีสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็ร่ำร่ำรวยๆทุกคนค่ะโชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ